มาดูปืนโกงที่ถูกลืม จะโกงจะเกรียนจะแรงแค่ไหน ดูคลิปจนจบได้เลย พี เก้าสิบ ชาร์จ มาคนดูผมจะผมจะเล่น พี เก้าสิบ ให้ดูทั้งเกมกับ เอ เค ทั้งเกมให้ดูนะครับผมว่า ไอ พี เก้าสิบ เนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะครับผม แต่แต่รู้ไหมหารู้ไหมว่า พี เก้าสิบ ระยะไกลระยะใกล้ชาร์จได้ด้วย
ยิง
แล้วก็ลากหัวคมๆยิงดีจริงๆ
ใช่ยิงดีมากยิงดีมากพี่เล่นอยู่
กระสุนมันตรงกระสุนมันนิ่ง
พี่เล่น
โคตรสุดครับ
พี่เล่นอยู่พี่เล่นอยู่พี่มี skin อยู่พี่มี skin P เก้าศูนย์อยู่เล่นอยู่
จัดไปพี่นุก
เล่นดีมากเล่นดีมาก
ใช่เดี๋ยวคนเราไม่ไม่เล่นกันไงพี่
บอกเลย
คนเราไม่เล่นกันไง ว่ามันว่ามันเบาไง
พี่เล่น
มันไม่เบานะผมมันแรงนะฮะ
ไม่เบาไม่เบามันยิงแบบรัวมากแล้วก็ลูกศูนย์เยอะมาก
กระสุนห้าสิบนัดด้วยนะ
เออลากปรูดขึ้นไปเลย
พี่เบสกระสุนมันนิ่งเลยเนี่ย ดูดิ
นิ่งอยู่นิ่งตรงนิ่งตรงเลยตรงมากตรง
โคตร ทุกคนก็ดูเอานะว่ามันโกมันโกงไม่โกงอ่ะ ดูนะ ดูดิ
มันตรงมากนะ P เก้าศูนย์น้องๆตรงมาก
กระสุนโคตรนิ่งกระสุนโคตรตรงอ่ะดูไปดูเอาไปดูรอยเอา
อืม
ดูดิ
แล้วกระสุนมันมีอยู่กระสุนมีอยู่ห้าสิบสองนัดอะลากรูดขึ้นไปเลยอะหัว
โอ้ ย ยิงจนหมดเลยผมคราวนี้
ห้าสองนัดอะ
เอ้าอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอ่ะ
เออ
เอ้า
ข้างหน้าผมพี่
เฮ้ยหน้าน้องเลย ปีเก้าศูนย์ปีเก้าศูนย์ละกลมๆดูดูทุกคนดู ดู
อ้าวคือร้านน้อง
โคตรแรงไปแล้วยี่สิบสามไปแล้วยี่สิบสี่ไปแล้วยี่สิบห้ากระสุนโคตรดีดูดิ
ไปไปร้านน้องไปร้านน้องไปร้าน
กระสุนอะไรยิงไปไหนพี่เก้าศูนย์มันแรงบอกแล้ว
ไปร้าน เฮ้ยไปร้านน้องไปร้านร้านน้องร้านน้อง ร้านน้อง ร้านน้อง
ไปร้านน้อง
กูขำกูขำมากกูขำ ไปร้านน้องอ่ะ
จะยี่สิบเจ็ดจริงเมื่อวะเนี่ย
ร้านน้องอ่ะ
โตเสื้อเฮาบอมาเปิดมันแห้งโตเสื้อเฮาบอ
โอ้ตาย
เพราะว่าเสือตัวดอกตัวร้านน้อง
นะพี่เบนบอกว่าเหมือนซับจะหมดวันนี้นะครับพี่เบนโอ้พี่เหลือเวลาอีกนู่นแหละจนกว่าจะถึงสิ้นเดือนพี่
เออมีตัวมีตัวมีตัวฟังน้องหน่อยมีตัวมี
เอ๊ะไหน น้องเห็นแล้วลากของกลมลากของกลมดูไปแล้วสิบเจ็ดสิบหกอ่ะยิงไกลโคตรดีอ่ะคนดู ไม่อยากจะโมโหหรอกเอ้ยน้อง
อ่ะอ่ะคนดูดูอ่ะคนดู
โอ้แล้วป้าปู
คนดูพยายามพยายามจับตาดูจับตาดูจับตาดูให้ดูจับตาดู
Double kill.
คนดูจับ
เศร้าเด้อเศร้า
จับตา
เป็น
ติดตาม
คนดู
ไหน
คนนี้เด้อ
จับตาดูเด้อ
บอกแล้วพีเก้าศูนย์ ยิงไกลก็ได้ชาร์จก็ได้บอกแล้ว
เศร้าเด้อเศร้าติดตามคนนี้เด้อ
จับตาดูจับตาดูด้วยจับตาดูหน่อย
เศร้าเด้อเศร้าเศร้าใดเศร้าผู้ใด
แล้วก็
จับตา
ก็ได้เศร้าใดเศร้า
จับตาดู
มีตัว
โอ้ยจับตาหน่อยจับตาดู
ดูโคตรแรงอ่ะแม่ละยี่บ้าแม่ละสิบแปดดูดิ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 เป็นไหนบอกแล้วมันดี
ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ต้นไม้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 
สงสารคนข้างบ้าน
เฮ้ยโคตรดีอ่ะบอกแล้วยิงไก้ลก็ได้ชาร์จก็ได้แล้วผมปืนไกลก็ได้ไปไหนแล้วล่ะ
โอ อยู่ไหนอ่ะอ๋อโอเค
เดี๋ยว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 ต้นไม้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 อยู่ปะวะ อยู่แหละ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 
เหนื่อย
ตรงไหนตรงไหน
เออเหนื่อยเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพี่จะพี่จะอยู่ปะอยู่ปะอยู่ปะ
หน้าหน้าพี่เขาหน้าพี่เขาหน้าพี่เขา
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเปิดค้างอยู่ค้างอยู่ไหนค้างอยู่ไหนค้างพี่ตัวพี่ค้าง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 
ค้าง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 สองตัวสองตัวสองตัวสอง
เอามัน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 
สองตัวสองตัวสองตัว
อุ้ยสองตัวสองตัว
อาร์พีจียัดไปเลย อาร์ พี จี ยัดไปก่อนเลย
ตัวสองตัว
อาร์ พีจียัดไปก่อนเลยโดนไปหกสิบโดนไปหกสิบเจ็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 บมากเจ็บมากเจ็บมากมึงมึงก็
ใบใบใบ
มึงก็ใบเกินครับน้อง มึงก็ใบไกลเกิน ดัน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 เร็วดันเร็วดันเร็วดันดันดัน
งั้นระเบิดให้
เสร็จระเบิดเสร็จระเบิดย้อยไปหนึ่งลูกเฮ้ยไอวอสวย มาดิ แล้วยังไงพันยาอยู่เล่นก่อนเล่นก่อน
โอ้ย
ดูลากของกลมดาวแล้วน้องดาวลากของกลมบอกแล้วลากของกลมกลมเฮ้ยใครยิงกูอ้าวพี่กูบูดบูดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูพี่ดูพี่ดูนอนดาวไปก่อนพี่ดาวดาวดาวไป
เฮ้ยเฮ้ยยิงก่อน ก่อนยิงก่อน
เล่แป๊บเดียวหมดเด้ไปเด้ว้า
ยิงก่อนยิงก่อน
เอ้ยมีตัวใหม่มาเฮ้ย
เอาเออ
ชุบหน่อยน้องคนดูคนดูวิ่งมาชุบข้างหลังหน่อยครับน้องอยู่หลังไอ้วอวิ่งมาชุบหน่อยครับ
เออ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 
เอา
ไอ้บัวแดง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 
สวยน้องสวยสวยครับสวยครับพี่
ไอ้บัวแดง
ขอบคุณนะ
เออไปไปทีคนทีคนทีคน
อย่ามันจาก นะเติมวอลรอแล้วค่ะพี่เบนขอบคุณครับนะเล่นด้วยครับกดเลขห้องมาเลยครับผม
โอเค
ว้าวปืนมันแรงจริง
ทีคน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 
เอาตีกูชิบหายเลยจะบ้าตายแล้ว
เฮ้ย หลังมาพี่หลังมาหลังมาหลังมาพี่หลัง
ไม่ไม่ไม่เวียนหัวมากเลยทำอะไรไม่ถูกเมื่อกี้ทำอะไรไม่ถูกเลยยิงยิงไม่ถูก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  เวียนหัวมาก
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังเลยอะครับ
เอามันไปเก็บเนี่ยชู
ไป
เออ
เปิดโดนเปิดโดนมีโดนเปิดหน่อยแล้วเปิดโดนข้างบนหน่อยแล้ว อ่าเก็บกระสุนไม่ได้วะ
กูดี อยู่ไปแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วจ้าโชคดีจ้า
เฮ้ยเฮ้ยตัวมี
ไปเลยไปเลย
ไป
ตัวมีตัว
ไปเลยไปเลย
ด้วยไปด้วย
เฮ้ยหลังมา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 
ไปด้วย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 ไปแล้วพี่หลังก็หลังแล้วพี่ไปแล้วพี่
ไอ้หลังมาหลังมาสองตัวพวกแกหนีหมดเลยพี่จ๊ะ
ไปแล้วครับ ไปแล้วพี่ไม่เอาแล้ว
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วไปแล้ว
โอ้ย ไอ้พวกไม่
ไปแล้วไป
เฮ้ย
รักพี่
ต่อด้วยไปต่อ
เดี๋ยวกัน
หลังมาสอง
ด้วย
ตัวพี่หลัง
ตี้
โอ้ยโดนช้าด้วยปืนเตี้ยวตรงนั้นมีตัวปืนเตี้ยว
ดาว
เอ้ยพี่พี่
ดาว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 
สวยสวยสวยพี่สวยพี่
โอ้ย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 
สวยไม่ไหวกันแล้วหรอกไม่ไหวกันแล้วหรอกบอกแล้วพีเก้าศูนย์มันแรง
โอ้ยมันเล่นนอกบอก
มีเหรียญป่ะมีเหรียญ
มันดู
มันเล่น
พี
ป่ะพี่
มันเล่นนอกบอก
เก้าศูนย์มันแรง
อืมมันเล่นนอกบอกเอ้าเกิดแล้วเกิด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 
เอาเป็นปืนหลักเลยแล้วกัน นี่ปืน
เจอกันเจอกัน
เกิดเกิด
หลักเลย
เล่นนอกบอกเล่นบอกเล่นนอกบอกเล่นนอกบอกอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ต้องกลัวพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
เจอกันพี่หลัง
พี่หรออะฮะเจอด้วยเดี๋ยว
เจอ อ่า
รอล้าแล้วรอล้าแล้วลากหัวกลมๆลากหัวกลมๆดูดิกระสุนโคตรดีอ่ะคนดู
ช่วยอยู่พี่ ช่วยอยู่พี่ ช่วยอยู่พี่พี่ช่วยอยู่พี่ อยู่ไปอยู่กี่ตัวพี่
นี่ ตัวเดียวตัวเดียว
กี่ตัวพี่หลัง โอเคไปอยู่ไปอยู่ไหวไหว ไหวตรงไหน
โอ้ยหลังพี่ ผมไม่ฟาร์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 ม มันโดดมาหาพี่แล้วมันโดดมาพี่แล้วไม่ฟาร์มมัน
มันหนีกูอ่ะน้องมันจะตายแล้วน้อง
มันโดดมาหาพี่แล้ว
ตรงไหนวะ
นี่ขวามือ หลังเสา
นี่ไงนี่ไง
เอ
เออ้
ยเอ้า
เออเออ
ดาวไปดิโอ้โคตรแรงอ่ะพีเก้าศูนย์อ่ะ
ตรง
Triple kill.
จุดตรงจุดนี้ตรงจุดนี้พี่หลัง
เอาพี่ลูกตายเหรอ
เป็นไงบ้างเนี่ย
เห็นไหมมันตั้งไอวอลอยู่
ตายแล้ว
จอยจอยวอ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  จอยวอเร็ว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 
ตัวอะไรกันเอาเอา
ชุบก่อน
โอเคโอเค
เฮ้ยหลังมาพี่หลัง
พี่คูลดาวน์อยู่
หลังช่วยผมด้วยหลังมา
ดูดิชาร์จก็ได้ไกลก็ดี ไกลไกลก็ได้ไกลก็ดีเอายังไง
หลังเข้านะพี่หลัง
เอามาดิน้อง ตายระเบิดกูไปซะโง่
อ๋อ วง วงอย่างเดียววงอย่างเดียว
ว้าวมาดิสัตว์
สวย น้องหน้าพี่ตัวหนึ่งคนดูคนดูหน้าพี่ตัวหนึ่งน้อง
ได้ป่ะพี่
ไปในเอาลงเอาโรงงานดีกว่าเอาโรงงานดีกว่า
อุ้ยเยอะจัดเลยโคตรเยอะ
โรงงานโรงงานโรงงาน
ตรงนั้นผมเยอะ
ใช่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 มัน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 
เยอะจัดเลย
ถึงอยู่แล้วมาพี่ล่างกันเนี่ยมากับนักแข่งซีซั่นศูนย์เลยหน้าโรงงาน
เฮ้ยมีตัวมี
หน้าโรงงาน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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตู้ ตู้ตู้ตู้
จ่อจ่อไปให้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 จ่อให้จ่อให้จ่อแล้วจ่อแล้วจะดาวน้องจะดาวเป็นไงล่ะครับผมโคตรแรงใครก็ได้ใกล้ก็ได้จานก็ตึงนี่ไหน หนึ่งศพหนึ่งธง P เก้าศูนย์
มันมีตัวมีตัวมีตัว
ไหนอีกไหนอีกมาดิ
มีตัวพี่หลังเท้าขึ้นเท้าขึ้นเท้าขึ้น
เท้าขึ้นใครอ่ะเท้าขึ้นใครเท้าขึ้นพี่หรอ
เท้าขึ้นเท้าขึ้น ใช่เมื่อกี้
หน้าพี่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 เห็นแล้ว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 หน้าพี่เลยหน้าพี่เลย พี่นุกพี่นุกยิงได้พี่ยิงไกลๆปืนติ้วยิงแบบไม่โง่ๆล่ะ เป็นไหนบอกแล้ว P เก้าศูนย์มันแรงจริงๆว่ะ แรงดูดิเม็ดละยี่สิบสามสิบอ่ะ
Dominating.
บอกแล้วมันดี
หลังก็ตก
นะแค่แค่เราไม่เปิดใจเล่นมันเฉยๆ P เก้าสิบอ่ะมันปรับมาใหม่อย่างโกงเลยกระสุนก็เยอะเก็บยิงก็เก็บเสียงด้วย นะดีใจด้วยนะพี่ขอบคุณครับผมน้องสู่ฮาไลมาแล้วครับพี่เอาใครเข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์ดัน stream ให้หน่อยครับเพิ่งขึ้น stream เลยนะคนคนดูเข้ามากดไลค์กดแชร์
เข้ามาเร็ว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 
มาแล้วพี่นุ๊กมาแล้วพี่ชาย
เข้ามาเร็ว
เอาวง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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วพี่มาแล้ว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 
สองตัวดาวสองตัวดาวสองตัวดาว
นะ เอ เค ไม่ต้องเล่นครับ P เก้าสิบทั้งเกมเกมเนี่ยพี่นุ๊กพี่นุ๊กเท้าขึ้นพี่เท้าขึ้นพี่พี่เอากระทะฟาดหน้ามาพี่
วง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 โคตรแรง
บนบน
ไปไม่ได้ดิ
บนหลังคาบนหลังคาลากหัวคมคมโอ้ P เก้าสิบแม่งมันดีจริงๆชุบได้ชุบได้
โอ้ราคาราคาอะไรก็ เอื้อเอื้อเอื้อ
เร็วชุบหน่อยชุบหน่อยเร็วไอ้วอไก่ไอ้วอไก่สวยเป็นไง P เก้าสิบลากหัวคมโคตรแรง
ตัวมีตัว
เอ้ยตายเป็นไงล่ะ บอกแล้ว
มีตัวมีตัวพี่หลังเข้าพี่
อ๋อตายแล้ว
P เก้าสิบมันดีจริงว่าบนหลังคาเต็มเลย
นอกวงนอกวงละ
เออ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 เอ๊เป็นไง
ตายแล้วตายแล้ว
Page.
ไกลก็ดีชาร์จก็ได้ร้านก็มาหมดแล้วกูตอนเนี้ย ร้านหมดไปส่วนลูกใครด้วย
มีมีตัว
เออดันเข้าไปดันเข้าไปดีมอย่าเล่นยากดันเข้ามาก่อนเข้ามาในโรงงานก่อนมาออกขวามาออกขวามา
ยาก่อนพี่
บอกแล้วว่าดันเข้ามาก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งเฮ้ยทำไมกูเหนื่อยจังวะนั่นกูพี่เหนื่อยจังวะ ไม่มีตัว
พูดเยอะไงพูดเยอะพูดเยอะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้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 ผมไม่รู้ผมผมยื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 มนาฬิกาเพื่อนมา
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเจอกันพี่
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ยืมนาฬิกาเพื่อนมา
อ๋อเออโอเคโอเคโอเคเขาจะจะเคลียร์แล้วคดีคดีจะเคลียร์แล้วจะเคลียร์จะเคลียร์แล้วคดีเนี้ย
ไปแล้ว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 เจอกันเจอกัน
ดูฝากไปชุบหน่อยดิฝากไปชุบหน่อยแล้วพี่เอาอันดับให้น้องฝากไปชุบให้หน่อยแล้วพี่เอาอันดับให้น้อง
ไม่มีเหรียญพี่ผมไม่มีเหรียญ
นี่เหรียญสามพันกับพี่นี่น้องเหรียญสามพันกับพี่นี่มาเอามาเอา
ม
โอ้เล่นเลยเล่นเลยยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ีตัวหน้าตู้ มีตัวหน้าตู้พี่อย่างเยอะเลยมันบอก
เอ้ยอย่าไปย่านอย่าไปย่านอย่าไปย่าน
ยิงเลยยิงเลย
มึงอย่าไปย่านไหมน้องมึงอย่าไปย่านเหรียญสองร้อยซ้ำกันมึงอย่าไปย่าน
ปฏิญาณยังเหรอ
รออยู่รอร้านอยู่รอร้านอยู่รอร้านอยู่
โดนใบโดนใบโดนใบสองใบสองใบสอง
อืม โอ้โหจริงไม่ได้เจ็ดเจ็ดคิวเหรอมั่วมากเลย
โอ้คนมันตึงพี่
ล้าก็มาปะเนี่ย
อยู่ตรงไหนวะพี่เอ้ยสวยสวยพี่
ล้าปะเนี่ย น่าจะล้านะคนนี้อยู่แล้วเจ็ดคิวน่าจะ
คนมันตึงก็
สวยมา
ล้า
แบบนี้แหละพี่
ดิ
มา
ชาย
ไปมาสิเหี้ยมาดิ
น่าจะล้าน่าจะล้า
มาดิ
โอ้โหประตูเฮ้ยประตูวาร์ปเยอะมากโอ้โหเดี๋ยวขึ้นหลังคาเลย
เยอะเยอะพี่เยอะเยอะเยอะพี่เยอะ
ขึ้นหลังคา เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เคลียร์หลังคาเอง
จัดไปพี่ชาย
มาละมาละเดี๋ยวเคลียร์หลังคาเองวันนี้
เดี๋ยวพี่เคลียร์ดิ เคลียร์เลยพี่
ไม่มีพี่หลังคาไม่มีหลังคาไม่มีหลังคาไม่มี
หลังคาของพี่เอง อ้าวถอยก่อนถอยก่อน
ดูอยู่พี่ดูอยู่หลังคาไม่มีพี่ชาย
ตรงนี้ยังไม่ได้ จริงโอ้นี่ไงนี่เจอแล้ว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 ตรงพี่ตรงพี่ทำไมดีวะทำไมดีวะงงงง
เอ้ยมีตัวนะ พี่เบอร์สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปจะเฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่เอาเลย
เป็นไงเต็มเลยเนี่ยแล้ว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 โอ้
สวยสวยสวย
สวยมาดิ สวยสวยพี่
เร็วเร็วเร็ว ตรงพี่เนี่ยตรงพี่ตรงพี่เออ
เดี๋ยวพี่เขาว่าเขาวงเขาวงทีมทีมฝากชุบหน่อยฝากชุบพี่นุ้งหน่อยฝากชุบพี่นุ้งหน่อยครับทีมทีม
โอ้ย สวยสวยสวยพี่พี่สวย
ผม ผมผมผมมีเหรียญสามร้อยพี่
สวยสวยสวย
ชุดนี้หน่อย
พี่สวยมาก
มีเหรียญสามร้อย
ปืนติ้วมีอยู่ปืนติ้วมีเฮ้ยปืนติ้วจริงจังจังเลยวะปืนติ้ว
พี่สวยมากพี่สวยมากเอ้ย ที่เดิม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 
โอ้ดูดิ
อะไร
โคตรแรงเฮ้ยเฮ้ยตายกูตายเฮ้ยตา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 ยเป็นเรื่องของเกมหน้าครับ
เจ็ดตัวไหนวันนี้เออวันนี้
เด็กใส่เลยพี่ใส่เลยใส่
ตาของกลมตาของกลม
เลยมา เอาเลยเจ็ดตัวนี้มามามาเจ็ดตัวเลย
เฮ้ยมึงดันเข้าอย่างนี้กูก็วิ่งดิครับมึงดันเข้าอย่างนี้กูก็ไปดิครับรอเลยล่ะครับไปแล้วครับผมมึงดันเข้าอย่างนี้กูกลัวครับมึงมาเยอะเกินอ่ะ มึงมาเยอะเกินเพื่อน
อันเดียว นะ
มึงมาเยอะเกินเพื่อน เอาใบไปแดกก่อนเลยเพื่อน
สาวสองมาดิ
เอ้ยน้องพี่สามไม้น้องเอ้ยหมดเต้ไปแดกทีหนึ่งเอ้ยมีเก้าศูนย์มันแรงยิง เอ้
โอ้
ย
มาเลยอ่ะ
อะไรวะ อะไรวะ
บอกแล้ว พี เก้าสิบ อ่ะแค่ทุกคนไม่เปิดใจเล่นมันเฉยๆมันแรงมันดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยแรง
โอ้โห โอ้ยเจ็บหู
เฟี้ยวอ่ะก็ดูอ่ะ พี เก้าสิบ ทั้งเกมแปด kill damage สามพันอ่ะเป็นไงล่ะ